สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ อี พี ที่ สามสิบแปด ของใจดูดทรัพย์ครับ อี พี นี้จะพูดถึงเรื่องของการวางใจยังไงในบทสนทนา ให้คุณสามารถเปลี่ยนบทสนทนานั้นกลายเป็นบทสนทนาดูดทรัพย์ได้ครับ ถ้าคุณอยากรู้ไปพบกับ อี พี ที่ สามสิบแปด ได้เลยครับ ทุกคำพูดเนี่ยคือพลังครับ และพลังใจคือเสียงที่โลกจะฟังครับ คำพูดของคุณอาจจะฟังดูดีนะ แต่โลกจะตอบสนองจริงไม่ตอบสนองจากคำฮะ แต่ตอบสนองจากพลังใจที่อยู่ใต้คำพูดนั้น ก็จะพูดว่าสบายๆไม่ซีเรียสที่ใจได้เจอ แต่ถ้าใต้คำพูดนั้นคือความตึงความกลัวหรือความรีบจบครับ โลกจะตอบสนองต่อคลื่นไม่ใช่ต่อคำพูด ดังนั้นพลังของการพูดไม่ได้อยู่ที่แค่คำภายนอก แต่อยู่ที่เจตนาภายในครับ ทุกครั้งที่คุณพูดให้ถามว่าพลังที่ฉันกำลังจะส่งออกไปคือพลังแบบไหนฮะ หายใจลึกก็ถามตัวเองครับว่าฉันพูดเพราะฉันมั่นใจ ไม่ใช่เพราะฉันกลัว จะไม่ได้การยอมรับใช่ไหม ดังนั้นให้รู้ว่าคำพูดเหมือนซองจดหมายครับ แต่พลังจริงมันอยู่ที่ตัวเนื้อจดหมายข้างใน โลกจะตอบรับเฉพาะพลังเท่านั้นครับ วิธีพูดเนี่ยอาจจะธรรมดานะ แต่คลื่นลึกทำให้คนอยากช่วยครับ ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องพูดเก่งไม่ต้องใช้คำหรูครับ ขอแค่พลังในใจลึกคุณมั่นใจและเปิดออกไปเท่านั้นพอคลื่นจะส่งออกไป คนที่อยากสนับสนุนคุณ คนพูดธรรมดาแต่ใจมั่นใจใจไม่แกว่งแบบนี้คนสนับสนุนครับ จะส่งคลื่นที่หนักแน่นโดยไม่ต้องใช้ยกคำพูดอะไรมา คลื่นนี้ทำให้ผู้ฟังเนี่ยรู้สึกถึงพลังไม่ใช่แค่คำสวยงาม จักรวาลจะผลักดันให้คนรู้สึกอยากช่วย เวลาพูดเรื่องสำคัญเสนอไอเดียเสนอขายจำไว้นะเสนอขายหรือปิดการขาย หายใจเข้าออกลึกแล้วก็บอกว่าฉันไม่ต้องพยายามทำให้ดูดี เพราะพลังของฉันดีอยู่แล้วครับ จำไว้ว่าคำพูดไม่จำเป็นต้องดัง แต่พลังต้องหนักแน่น เพราะโลกไม่ได้เลือกให้คนพูดเก่ง แต่เลือกคนที่พลังงานครับ สนทนาหนึ่งครั้งต่อวันโดยไม่ต้องพยายามครอบงำ ลองดูสิ ฝึกใจให้อยู่กับพลังนิ่งครับ โดยไม่ต้องพยายามควบคุมผลลัพธ์ ให้ชัดเจนพลังจะถูกส่งไปแบบใสสะอาดครับ หลายคนเนี่ยพูดให้คนเชื่อคนฟังคนคอยตาม แต่นั่นคือพลังของการควบคุมไม่ใช่คลื่นของความมั่นใจ การที่คุณพยายามหลายคนบอกว่าปิดการขายคืออย่างนี้ใช่ไหม ปิดการขายไม่ใช่แบบนี้ครับ มันต้องอยู่ที่คลื่นข้างในถึงจะสำคัญ ไม่ต้องพยายามควบคุมแต่ได้ทั้งหมดครับ พลังที่มั่นใจจริงพูดอย่างเป็นธรรมชาติไม่จำเป็นต้องชักจูงใครครับ ดังนั้นเราเลือกบทสนทนาสักวันหนึ่งกับเพื่อนร่วมงานกับลูกค้าใครก็ได้ วันนี้จะพูดโดยไม่ควบคุมไม่โน้มน้าวแล้วก็ไม่กังวลกับผลลัพธ์ครับ พลังที่ดึงดูดที่สุดคือพลังที่ไม่ต้องควบคุมครับ คนฟังจะรู้สึกปลอดภัยและอยากเดินเข้าหาคุณเองครับ พลังของการรับฟังอย่างนิ่ง ดึงดูดความร่วมมือครับ การฟังคือสนามพลังที่สำคัญไม่แพ้การพูดนะครับ เพราะตอนที่คุณฟังอย่างนิ่งเนี่ย ใจคุณจะเปิดรับการฟังเนี่ยนะฮะหูเนี่ยนะฮะ นั้นเนี่ยอยากให้คนร่วมมือคุณต้องเป็นผู้ฟังให้ดี จิตคุณจะไม่ว้าวุ่น ฟังยังไงให้จิตไม่ว้าวุ่น คนที่ฟังอย่างนิ่งจะปล่อยสนามพลังปลอดภัย ทำให้คนตรงหน้ารู้สึกว่าได้รับ สนามพลังแบบนี้ทำให้คนรู้สึกไว้ใจสบายใจ ฟังหนึ่งคนต่อวันโดยคุณไม่ต้องคิดจะโต้ตอบเลยนะ แค่ฟังพยักหน้าหายใจ ฟังพยักหน้าหายใจ ฟังพยักหน้าหายใจ คนที่ฟังจริงๆเนี่ยคือคนที่พลังน่าเข้าใกล้ที่สุดครับ ความร่วมมือที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากคำพูดแต่เกิดจากพลังของการฟัง ไม่ต้องแสดงความรู้แต่ให้สนามพูดแทนครับ คุณไม่ต้องแสดงว่ารู้เยอะ แต่คุณมั่นใจในสิ่งที่คุณเป็น สนามพลังของคุณได้สื่อสารดีกว่าคำพูดเรียบร้อยแล้วครับ คนที่กลัวว่าจะไม่ได้รับการยอมรับเนี่ย มักจะพูดเยอะอธิบายเยอะแสดงความรู้เยอะ แต่พลังแบบนั้นมาจากความรู้สึกที่ว่าไม่มั่นใจครับ คนที่นิ่งกับแสดงความรู้สึก กับไม่ต้องแสดงอะไร แต่ปล่อยให้พลังงานความหนักแน่นและความมีเสน่ห์ธรรมชาติส่งออกไปครับ ก่อนสนทนาใดนะพูดว่าฉันจะไม่แสดง เพราะพลังของฉันจะไปแทนคำพูดครับ คุณไม่ต้องสื่อสารให้มากครับ ถ้าคุณยืนอยู่ในจุดที่พลังมั่นใจพอสนามพลังของคุณจะพูดดังที่สุดโดยไม่ต้องใช้เสียง ฝึกใจไม่ต้องรีบตอบเพื่อให้พลังทำงานก่อนคำครับ คำพูด ที่ออกช้าในจังหวะที่นิ่ง มักส่งพลังมากกว่าคำพูดที่ออกเร็วในจังหวะที่รีบ เพราะคลื่นของความมั่นใจทำงานก่อนคำพูดเสมอครับ เวลาคุณรีบตอบเพราะกลัวพลาดโอกาสกลัวเสียหน้า พลังที่ส่งออกมาคือคลื่นความกลัวไม่ใช่ความมั่นใจ ถ้าคุณหยุดแค่หนึ่งวิ แล้วให้ใจนิ่งก่อนแล้วให้พูดออกมาดีกว่าครับ เมื่อถูกถามว่า อะไรเนี่ยให้เว้นจังหวะวิสองวิทำใจให้นิ่งก่อน แล้วก็ พูดอย่าพูดจากพลังความกลัว ให้ถามว่าตัวเองพูดจากความกลัวหรือพูดจากพลังนิ่งในใจ เว้นจังหวะเล็กๆ เปิดให้คลื่นได้แผ่ออกไป ไม่ต้องรีบพูดครับ แต่ให้คำพูดนั้นนำพลัง วางใจว่าทุกคำของคุณมีน้ำหนักโดยที่คุณไม่จำเป็นต้องเน้น คุณไม่จำเป็นต้องเน้นเสียงพูดดังหรือใช้คำเยอะ แต่แค่คุณวางใจ คำพูดของคุณว่ามีพลังในตัวมันเอง พลังมันจะเกิดขึ้น ไม่ได้อยู่ในโทนสูงหรือเร็ว แต่อยู่ในพลังที่แฝงอยู่ใต้คำคำนั้น ให้คุณมั่นใจในพลังของคุณ ฝึกพูดประโยคสำคัญด้วยน้ำเสียงปกติ โดยไม่ต้องเร่งไม่ต้องดังแล้ว พูดในใจว่าคำพูดของฉันมีน้ำหนัก เพราะพลังของฉันแน่น ไม่ใช่เพราะว่าเสียงนะ น้ำหนักของคำ ไม่ขึ้นกับระดับเสียง แต่ขึ้นกับระดับความนิ่งในใจ สนทนาแบบคนที่รู้สึกว่าฉันเนี่ยคือแหล่งพลังครับ คุณสามารถพูดจากพลังงานที่นิ่งได้แทนที่จะพูดจากพลังที่ต้องเอาชนะหรือให้คนเชื่อ ถ้าคุณพูดด้วยความรู้สึกว่าฉันต้องให้เขาเห็นด้วยกับฉัน คลื่นจะ กลายเป็นบี ถ้าคุณพูดจากจุดนั้นนะ เพราะว่า ฉันคือพลัง ให้คุณรู้สึกว่าฉันคือพลังคำของฉันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของพลัง แต่จริงแล้วพลังของฉันมันทรงอานุภาพมากกว่านั้นครับ ก่อนสนทนาใดให้หายใจลึกและพูดว่าฉันคือพลังไม่ใช่แค่คนพูดคำดีๆแต่ให้บอกว่าฉันเนี่ยคือพลัง สนทนาให้ทรงพลังจากคำพูดจากพลังไม่ใช่จากคำคนที่อยู่ในพลังไม่จำเป็นที่จะต้อง เร่งให้ใครเชื่อ เพราะพลังจะทำให้เขาเชื่อเอง วิธีใช้พลังสงบทำให้คำพูดนั้นดูทรงพลังยิ่งขึ้น พลังสงบ คือพลังที่ขยายขึ้นคำพูดธรรมดาแต่พูดจากใจที่สงบกลายเป็นคำที่ทรงอิทธิพลมากกว่าคำพูดที่พยายามตะโกน จะไม่มีแรงต้านคนฟังจะรู้สึกรับได้ ฝึกเงียบ ก่อนที่คุณจะพูดเรื่องสำคัญ ฉันพูดจากความสงบคำของฉันจะกระจายคลื่นไปได้ดีกว่าเสียงครับ ความสงบในใจคือคลื่นขยาย ที่ทรงพลัง ยิ่งคำพูดนิ่งจากใจเท่าไหร่คำของคุณยิ่งทรงพลังมากขึ้นเท่านั้นครับเทคนิคการแทรกคลื่นมั่งคั่งลงไปในคำพูดทำยังไงทำอย่างนี้ครับ ไม่ต้องอย่างว่ารวยไม่ต้องอย่างว่าเงินเลยนะ แต่คุณ ให้ใช้คำพูดธรรมดาที่มันทั่วไปทุกวันนี่แหละดีจังเลยขอบคุณมากนะมีอะไรช่วยเขาบอกถ้าคุณพูดคำนั้นจากใจคำเหล่านั้นจะปล่อยคลื่นดูดแบบนุ่มออกมาครับ เลือกคำธรรมดาที่ใช้บ่อยได้เลยครับสบายดีไหมยินดีนะและคำพูดนั้นมาจากข้างในครับ เปิดรับสัมผัสพลังในขณะพูดครับ ไม่ต้องพูดด้วยความมั่นใจถ้าคุณมีคลื่นมั่งคั่งอยู่แล้วเพราะพลังที่แทรกอยู่ในคำพูดธรรมดานี่แหละ คือพลังที่คนอยากเข้าใกล้มากที่สุดครับฟังแล้วเว้นจังหวะคลื่นจะออกจากใจผ่านความเงียบคือผ่านในตัวเน้นเป็นตัวตัวเว้นนี่แหละ คุณไม่จำเป็นต้องรีบตอบทันทีนะให้เงียบแป๊บหนึ่งหลังฟังแล้ว เมื่อคุณหยุดฟังนะครับเมื่อคุณฟังแล้วคุณหยุดแป๊บหนึ่ง พลังของคุณเนี่ยจะวิ่งนำคำพูดออกไปคือมีจังหวะเว้น ให้พลังนำ ออกไปครับ เว้นคำพูด ฝึกเว้นหนึ่งถึงสองวิ หายใจเข้าแล้วพูดในใจว่าฉันให้พลังพูดก่อนครับแล้วค่อยพูดออกมาครับ ช่วงเวลาช่วงว่างสั้นๆระหว่างฟังกับพูดเนี่ยคือช่วงเวลาที่จะส่งพลังออกมาครับ พูดแบบไม่ขอแต่ปล่อยพลังให้โลกนำเสนอให้ครับ คือคุณไม่จำเป็นต้องร้องขอนะ สิ่งที่ คุณต้องการคุณไม่จำเป็นต้องร้องขอแต่คำพูดนั้นให้คุณรู้สึกมั่นใจว่าฉันมีสิทธิ์ที่จะได้รับสิ่งนั้น โลกจะเริ่มยื่นสิ่งดีๆเข้ามาให้คนที่ขอคือคนที่รู้สึกขาดจักรวาลจะไม่ตอบรับเสียงอ้อนวอนนั้นครับ เวลาต้องนำเสนอสิ่งใดเช่นขายสินค้าขายอะไรให้พูดในใจว่าฉันไม่ได้ขอแต่ฉันกำลังปล่อยคลื่นให้สิ่งที่ ตรงกับคลื่นนี้เข้ามาเอง เสนอแบบสั้นชัดเบาไม่เร่งครับ พูดจากพลังให้รู้สึกว่าฉันมีค่าแล้วสิ่งที่สอดคล้องจะเดินเข้ามาแบบไม่ต้องรีบร้อน พลังของคนที่พูดน้อยแต่ดูมีพลังทำยังไง บางคนพูดน้อยนะแต่ทุกคำของเขามีน้ำหนัก เพราะเขาอยู่ในพลังตลอดเวลาครับ ถ้า แผ่ความ มั่นคงออกไป คนที่เป็นแบบนี้ ไม่จำเป็นต้องดึงความสนใจ แต่คนจะรู้สึกสนใจเขาเองโดยที่เขาแทบจะพูดน้อยหรือแทบไม่พูดเลย ในวงสนทนาคุณต้องบอกว่าฉัน ฉันพูดจากความอยากควบคุมหรือ จากพลังที่ต้องการปลดปล่อยออกไปครับ คนที่อยู่ในพลังคือคนที่ไม่ต้องพูดมาก แต่ทุกคนจะฟังเขาด้วยหัวใจ สนทนาแบบไม่แข่งไม่รีบไม่ชิงแต่สนามพลังชนะครับ คุณไม่ต้องแข่งขันในบทสนทนานะ ขอให้คุณอยู่ในพลัง สนามพลังของคุณจะเป็นฝ่ายนำโดยไม่ต้อง แย่ง ไม่ต้องรีบพูด ไม่ต้องรีบขัด ไม่ต้องรีบ ชิงบทสนทนาครับ ในการคุยใดๆให้ตั้งเจตนาบอกเลยว่าวันนี้ฉันไม่ได้มาเพื่อแข่งไม่ได้เพื่อชิงไม่ได้เพื่อข่มแต่ฉันวางใจในคำพูดของฉัน พลังเนี่ยถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พูดจริงแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆผมอยากจะบอกว่าพลังเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พูดจริง สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ซ้ำไป ให้อยู่ในพลังก่อนเวลาคุณจะสนทนาใคร สนามที่ไม่แข่งจะดึงดูดคนเข้ามาครับ ใช้วิธีการพยักหน้ายิ้ม เป็นเพื่อส่งพลังคลื่นไม่จำเป็นต้องพูดเลยนะครับ คือทุกครั้งเนี่ยคุณไม่ต้องตอบอะไรก็ได้นะแค่คุณยิ้มอย่างรู้หรือพยักหน้าอย่างมั่นใจคุณสามารถส่งคลื่นให้คนตรงหน้าได้อย่างเต็มที่การแสดงพลังที่ไม่ใช้คำ การสบตาการยิ้มการพยักหน้าจะทำให้ ได้พลังจากคลื่นความมั่นใจนี้ออกไปครับพลังเงียบนี่แหละจะดึงดูดทั้งคนและโอกาสเข้ามาครับ การฝึกยิ้มแบบเบาๆจากใจในขณะที่ฟังหรืออยู่ในบทสนทนาย้ำครับว่า พลังฉันทำงานผ่านรอยยิ้ม คลื่นไม่ได้ส่งผ่านแค่คำนะแต่มักส่งผ่านจังหวะเล็กๆเสมอ อย่าพยายามพูดให้น่าเชื่อถือแต่ให้ใช้ใจที่มั่นใจแทน คำพูดที่น่าเชื่อถือเนี่ยมันไม่เริ่มต้นที่คำอันนี้ใช้ในการไลฟ์เหมือนกันนะ แต่มันเริ่มจากความมั่นใจลึกๆว่าสิ่งนี้มันดีสิ่งนี้มันใช่ ความมั่นใจคือคลื่นที่หนัก คำเบาก็ส่งพลังได้ถ้าคุณพยายามเลือกคำให้ดูดีแต่ใจยังสั่นยังกลัวยังไม่มั่นใจคำพูดเหล่านั้นแม้จะเป็นคำที่สวยนะ แต่ไม่ได้มีทรงคุณค่าเลยครับถ้าคุณมั่นใจคำพูดเลี่ยมธรรมดาก็แสดงออกได้ครับ ทุกครั้งก่อนพูดหายใจเข้าถามเองว่าฉันมั่นใจในสิ่งที่ฉันพูดแค่ไหน ถ้ายังไม่มั่นใจให้พูดช้าให้เน้นให้ใช้พลังนิ่งมากกว่าการพยายามทำให้ดูดีครับ คำไม่ได้เปลี่ยนโลก แต่พลังใต้คำต่างหากที่เปลี่ยนครับ ลองตอบคำถามสามอย่างนี้ด้วยใจที่นิ่งๆดู ตอบคำถามเช่น ช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้ทำอะไรอยู่ ช่วงนี้ยอดขายเป็นไง ถ้าเกิดมีคนถามเนี้ย อย่าเพิ่งรีบอธิบาย อย่าเพิ่งรีบแก้ตัว อย่าเพิ่งรีบพูดให้ดูดี ให้เข้ากลับมาที่ใจฮะ ใจให้มันสัมผัสนิ่งๆ มั่นใจนิ่ง ช้านิดหนึ่ง ให้คุณรู้สึกสัมผัสได้ เลือกคำถามสามคำถามที่มาเจอแล้วซ้อมตอบแบบใหม่ ซ้อมตอบให้นิ่ง ให้มั่นใจให้เบา ให้คลื่นสงบอยู่ทุกวันครับ และคำถามธรรมดา ช่องทางส่งพลัง คำถามธรรมดาเนี่ยมันคือช่องทางส่งพลังที่มันลึก ถ้าคุณตอบคำถามด้วยความมั่นใจ คำถามนั้นจะเปลี่ยนพลังของคนฟังได้ครับ และนี่แหละคือจุดที่ทำให้คนซื้อ สนทนาเพื่อเชื่อมคลื่นไม่ใช่เพื่อชนะครับ เป้าหมายของการพูดที่ทรงพลังไม่ใช่เพื่อให้ชนะ หรือเพื่อให้เหนือกว่า แต่เพื่อเชื่อมคลื่นครับ ให้พลังไหลสอดคล้อง คนที่สนทนาแบบอยากชนะ มันจะมีการตึงการบีบการกด ทำให้คนฟังรู้สึกตั้งกำแพง แต่คนที่คุยด้วยแล้วรู้สึกมั่นใจเปิดใจไม่แข็ง จะทำให้พลังงานในห้องมันนุ่มครับ ทุกครั้งที่เขาเริ่มรู้สึกว่าฉันอยากพูดให้ใครเข้าใจนะ ให้เขารู้สึกนี้นะ ให้คุณหยุดแล้วพูดในใจว่า ฉันจะเชื่อม ฉันจะไม่แข็ง สนามพลังของฉันมั่นคงพอ และให้มันทำงานเองครับ คนที่เชื่อมพลังเก่งคือคนที่ดึงดูดทุกอย่างแบบไม่ต้องชิงชัยชิงประชันกับใคร เพราะสนทนาเพื่อให้เข้าใจไม่ใช่เพื่อให้เหนือกว่า คนฟังคุณเพราะพลังของคุณไม่ใช่คำของคุณนะครับ คนที่ดึงดูดผู้คนไม่ใช่แค่ภาษาหรือว่าเนื้อหา แต่เป็นเพราะสิ่งที่คุณเป็น และนั่นคือสิ่งที่คนรู้สึกได้ก่อนที่จะได้ยินคำพูดคุณด้วยซ้ำไป และคนอาจจะจำคำพูดคุณไม่ได้นะ แต่พวกเขาจะจำความรู้สึกที่อยู่ในพลังของคุณได้ ถ้าคุณมั่นใจเย็นใจและนิ่งนั่นแหละครับ พูดในใจทุกครั้งก่อนไลฟ์ว่าสิ่งที่คนจะฟังคือพลังของฉันไม่ใช่คำครับ พลังของคุณคือเนื้อหาที่ทรงพลังที่สุด อย่าฝึกแค่พูดให้ดี แต่ฝึกเป็นคนที่มีพลังที่ดีครับ ทุกคำพูดคือโอกาสในการดูดซับ ถ้าใจคุณวางเพียงพอครับ ทุกครั้งที่คุณพูดคือจังหวะที่คุณส่งคลื่นออกไป ถ้าใจวางพลังจะนิ่ง จะดึงดูดสิ่งต่างๆเข้ามา คำพูดที่ออกจากใจตึงนะ จะผลัก คำพูดที่ออกจากใจรีบ จะบอกว่าฉันยังกลัว คำพูดที่ออกจากใจที่วาง จะกลายเป็นแม่เหล็กที่ดึงดูดได้ครับ ย้ำทุกครั้งว่าวันนี้ทุกคำพูดของฉันคือการปล่อยคลื่นดูดซับให้นิ่งและเบา ฝึกคำพูดแบบไม่ต้องมีแรงต้าน ทุกคำที่ออกจากคุณคือคลื่นพลัง ถ้าใจวางคำจะกลายเป็นสนามดึงดูด ที่จะดึงดูดทุกสิ่งเข้ามาครับ ดังนั้นไม่ว่าคุณจะไลฟ์ไม่ว่าคุณจะเจรจา ไม่ว่าคุณจะปิดการขาย ไม่ว่าคุณจะทำคลิป ไม่ได้สำคัญที่คำนะ แต่สำคัญที่ใจครับ ดังนั้น ใจที่ว่าง ใจที่เบา ใจที่สบาย คือใจดูดทรัพย์ ไม่ได้เฉพาะตอนนั่งสมาธิ ไม่ได้เฉพาะตอนที่คุณนั่งเฉยๆ ไม่ได้เฉพาะที่ที่คุณคิดงาน แต่ตอนคุณพูดจงพูดด้วยใจที่ว่าง ที่เบา แล้วที่มั่นใจครับ นั่นแหละครับ คือใจดูดทรัพย์ เงินทองโชคลาภวาสนาจะเข้ามา ถ้าใครที่ยังไม่ดู อี พี อีกกลับไปย้อนดู ใครดูแล้วกลับไปดูซ้ำๆย้ำๆซ้ำๆย้ำๆขึ้นไปอีก แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ